ครับ ไปแล้วหนึ่งคัน
นั่นนี่ก็ชื่อได้รุ่นอ่ะ เนี่ยขึ้นอ่ะ อืม ชื่อรุ่นน่ะ เบิ้งว่ารุ่น
เบิ้งอ่ะ มาอยู่ด่านบนล้อเด้อ
กำลังออกเดินทางไปขึ้นทางเด่นหญ้าขัดนะครับ
พี่ไปนั่งหน้า
เดี๋ยวให้เขามานั่งหลัง
เออเออ
เออได้
รุ่นรุ่นรุ่น รุ่น
ให้ล้วนนั่งนะ
รุ่น นั่งหลังแพะเดี๋ยวเปิ้ลนั่งหน้า
นะครับ
เปิ้ลจะเก็บแรงไว้
อ๋อโอเค
เปิ้ลแรงน้อย
อย่าลืมจะวิไลเนอะเออเออเออ
นะครับ
ไปซื้อตรง
เจอกันนะครับทางเด่นหญ้าขัดครับพี่น้อง มาเจอกันครับวันเสาร์บ่ายสามโมงเย็น ออตอน
รถอยู่หน้ามันรถ อีซู อีซูเขาดับหรือไง